ล้างแล้วแล้วก็มาแกงเห็ดเด้อพี่น้องบัดนี้ บ่ได้ใส่น้ำเด้อ น้ำปลาแดก หน่อยนึง ใส่แกงเห็ดปลาแดกน้ำปลาแดกหลายๆนัวๆพี่น้อง นัวน้ำปลาแดกมันจังแซ่บแกงเห็ด น้อยเดียวเด้อพี่น้อง มื้อนี้ใส่ชูรสน้อยนึง ปิดฝาไว้ก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกัน ใส่ใบบักขามลงไปพี่น้อง อืม น้ำแดงจึ้งครึ่งเลยพี่น้อง แกงเห็ด น้ำแดงจึ้งครึ่งเลย เบิ่งไผตู้ใส่ตู้เย็นไว้ <laughs> ยายกานจะใส่ตู้เย็นไว้เป็นแบบนี้แหละใส่ไปเลย จ้า อยู่บ้านหลังใหม่ เด้อมาเด้อกินข้าวเด้อจ้ะ กินข้าวด้วยกัน อันนี้อ้อมเนื้อ อ้อมเนื้อใส่ผักอีเลิศ แกงเห็ดเฮาแล้วแล้ว โอ้ย ปวดขา <laughs> ปีนเขาเก็บเห็ด ปวดขามาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันซดแกงเห็ดฮ้อนๆอืมข้าวเหนียวเฮาอุ่น อุ่นก็กินบ่เบิดดอกนี่ มากินข้าวนำกันเด้อจ้ะอ้อมเนื้อ แกงเห็ดเฮานี่แหล้วสุดยอดเลย บ่แม่นอันปีมัน เห็ดหลงฤดูเนาะ อืม มาเด้อมาเด้อดอกหนาๆงามๆใหญ่ๆกินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวกันเด้อจ้าคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ละจ้า